สวัสดีค่ะ ครูจิ๊บสอนจีนค่ะ หลับไปพร้อมกับศัพท์จีนใน อี พี นี้นะคะ เป็นการท่องคำศัพท์จากเคอเหวินชื่อบทว่า他们都是留学生他们都是留学生留学生แปลว่านักเรียนต่างชาตินะคะ พวกเขาล้วนแต่เป็นนักเรียนต่างชาติอ่าทีนี้เรามาดูตัวละครกันก่อนบทนี้มีสี่ตัวนะคะ就是เจ้าลู่ซือเจ้าลู่ซืออันนี้เขาเป็นจงกัวเหยียนเหวียนเป็นนักแสดงจีนนะคะ คนที่สองตีลี่เร่อปาตีลี่เร่อปา也是中国演员เป็นนักแสดงจีนเหมือนกัน คนที่สามเนี่ยขวัญใจครูเลยก็คือหวังเจียเอ๋อหวังเจียเอ๋อก็คือพี่แจ็คสันหวังนั่นเองนะคะ เป็นจงกัวเกอโฉจงกัวเกอโฉเกอโฉเป็นนักแปลว่านักร้องนะคะ แล้วก็คนสุดท้ายนี่นะคะ ชวนไปดูผีเสื้อด้วยกันเลยก็คือซงคังนะคะเขาเป็นใครคะ เป็นหานกัวหมิงซิงหมิงซิงแปลว่าดารา ดาราเกาหลีนั่นเองนะคะ หรือจริงๆแล้วจะเรียกว่าเป็นหานกัวเหยียนเหวียนก็ได้ แต่พอดีว่าเหยียนเหวียนเป็นนักแสดงเอ่อหมิงซิงแปลว่าดารา มันใช้ควบควบกันได้ เพราะว่ามันก็คล้ายๆกันใช่ไหมคะ โอเคเอาล่ะ รู้จักกับตัวละครในเคอเหวินนี้แล้วนะคะ เราสมมติบทบาทของพวกเขาสี่คนค่ะ มาใส่ไว้ในเคอเหวินชื่อบทว่า他们都是留学生เป็นการทำความรู้จักกันของบุคคลสี่คนนี้นะคะ เขาจะพูดว่ายังไงกันบ้าง เหมือนเดิมคือ ครูจิ๊บจะอ่านยาว ทุกคนสังเกตการออกเสียงหลังจากนั้นความหมาย หมายความว่ายังไงเคอเหวินนี้อ่าเราไปท่องคำศัพท์แล้วกลับมาแปลค่ะ课文一赵露思和迪丽热巴他们是朋友。สอง早สาม早啊สี่他是谁ห้า哦他叫宋康หก他是留学生吗เจ็ด嗯韩国人แปด他呢也是韩国人吗เก้า不是他叫王嘉尔是中国人他们都是朋友สิบ哦知道了他们都好看呐สิบเอ็ด是吗课文二迪丽热巴给赵露思介绍宋康สิบสาม嗨宋康你去哪儿สิบสี่图书馆呐สิบห้า这么巧我也去图书馆สิบหก太好了我们一起去吧嗯这位是สิบเจ็ด哦我的好朋友赵露思露思这是宋康สิบแปด很高兴认识你。สิบเก้า哦，我也很高兴认识你。ยี่สิบ好了，我们都是朋友了，一起去图书馆吧。ยี่สิบเอ็ด好的，走吧。อ่าต่อไปเพื่อเป็นการฝึกการฟังอีกนิดหน่อยนะคะ เราจะฟังยาวเลยโดยที่ครูจิ๊บจะไม่พูดว่าบรรทัดที่หนึ่งหรือบรรทัดที่สองหรือบรรทัดที่สามนะคะ ให้ทุกคนลองฟังดูแล้วก็ลองแปลนะคะ อ่าหนึ่งสองสามค่ะ 赵露思和迪丽热巴他们是朋友。早，早啊，他是谁？哦，他叫宋康，他是留学生吗？嗯，韩国人。他呢，也是韩国人吗？嗯，不是，他叫王嘉尔，是中国人。他们都是朋友。哦，知道了，他们都好看呐，是吗？课文二，迪丽热巴给赵露思介绍宋康。嗨，宋康，你去哪儿？图书馆啊。这么巧，我也去图书馆。太好了，我们一起去吧。嗯，这位是……哦，我的好朋友赵露思。露思，这是宋康，很高兴认识你。哦，我也很高兴认识你。好了，我们都是朋友了，一起去图书馆吧。好的，走吧。演员นักแสดง 演员演员明星ดารา明星明星歌手นักร้อง歌手歌手留学生นักเรียนต่างชาติ留学生留学生中国ประเทศจีน中国中国韩国ประเทศเกาหลีใต้韩国韩国เจียวเรียกเรียกชื่อว่าเจียวเจียว知道รู้知道知道都ล้วนทั้งหมด都都好看น่ามองหน้าตาดี好看好看มาไงสินะสิมามา 给ให้ 给给介绍แนะนำ 介绍介绍哪儿ที่ไหน 哪儿哪儿这儿ที่นี่ 这儿这儿那儿ที่นั่น 那儿那儿图书馆ห้องสมุด 图书馆图书馆一起ด้วยกัน 一起一起位ท่าน 位位好朋友เพื่อนสนิท 好朋友好朋友高兴มีความสุขดีใจ 高兴高兴认识รู้จัก 认识认识走เดินไป 走走好了เอาล่ะ 好了好了เฉียวบังเอิญประจวบเหมาะเฉียบแหลม เฉียว เฉียว韩国韩国一起一起图书馆图书馆中国中国留学生留学生那儿那儿这儿这儿哪儿哪儿明星明星歌手歌手演员演员介绍介绍巧巧好了好了给给嘛嘛好看好看认识认识走走高兴高兴都都知道知道叫叫喂喂好朋友好朋友。